สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมวันที่ 24 นี้เนี่ยจะมีการไลฟ์สดเกิดขึ้นนะผมช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะฮะก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษของคุณซาสกิซากุนะผมคนเดิมเลยนะผมมาบ่อยมากคนนี้ก็มี subscribe อยู่ประมาณ 700,000 sub นั่นเองผมค่อนข้างจะดังเลยทีเดียวนะแล้วก็มีคนใหม่มาด้วยผมเป็นคุณยาชิโร่คิซุกุนะผมก็เป็นVTuber หน้าใหม่นะผมก็ดังเหมือนกันนะผม 600,000 sub เลยนะแล้วก็มีคุณกอเจียนนะผมที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาคือเขาไม่แปะชื่อแล้วผมก็เรียกเขาว่าบากี้ผมตอนนี้ก็รู้ชื่อแล้วผมเขาชื่อว่ากอเจียนนะฮะแล้วก็มีผู้พัฒนาเกมของเรา2คนนะผมก็คือคุณธานะพีนั่นเองนะผมเอาอีกแล้วผมคนนี้มาตลอดนะผมดีแล้วนะเพราะว่าถ้าเขามาทีไรเนี่ยมีเอ็กใหม่มาทุกทีเลยนะผมแล้วก็อีกคนนึงนะผมคุณกาโซนั่นเองนะผมคนนี้ก็คุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วนะก็สิ่งที่เราคาดหวังในไลฟ์สดนี้เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครใหม่อย่างแชงครูดนะผมที่มาเสียยิ้มแล้วก็ต่อด้วยข้อความ to be continue ทิ้งไว้นั่นเองที่ผมยังเป็นปริศนาอยู่นะก็ที่ผมคาดหวังเนี่ยคือแชงครูดเนี่ยน่าจะมานะผมแล้วก็มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับ boss battle อุลตะแบบนี้หรือเปล่านะผมที่ผมคาดหวังมีอยู่2อย่างนี้เท่านั้นนะผมคืออย่างอื่นเนี่ยเป็นของแถมเลยนะผมแล้วก็น่าจะมีแมตช์พิเศษนะผมก่อนที่จะโชว์ตัวละคร EX นะผมก็น่าจะปกติธรรมดาทั่วไปนะผมก็จริงๆผมตื่นเต้นมากเลยนะไอ้ไลฟ์สดที่กำลังจะมาถึงนี้นะตื่นเต้นกว่าครั้งไหนๆเลยนะตื่นเต้นกว่าไคโดตื่นเต้นกว่าลูฟี่อีกนะผมครั้งนี้เนี่ยคือแบบมีความสำคัญอย่างมากเลยนะแล้วก็แชงค์เนี่ยมันก็เท่ด้วยนะผมแถมเพชรผมเนี่ยก็พร้อมสุ่มอีกต่างหากนะผมก็รอติดตามได้เลยผมวันที่ 24 นี้ผม5โมงนะผมจะไลฟ์สดแล้วก็ดูไปพร้อมกันกับทุกๆคนด้วยนะผมแล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษของพี่ต้อผมอาร์โทนีทีแล้วก็มีพี่ชิลิชิลิ Channel ด้วยนะผมก็รอติดตามได้เลยนะผมก็จากที่หลายๆสื่อเนี่ยเอ็นเอียงไปทางเดียวกันนะผมว่าแชงคูเนี่ยยังไงก็ต้องมานะผมก็คือยูทูบเบอร์เนี่ยผมเชื่อเลยว่าเกือบ 100% นะฮะคือคาดเดาว่าแชงคูเนี่ยต้องมาเป็นตัวต่อไปแน่นอนนะผมก็คือถ้าผิดเนี่ยคือผมไม่เหงาแล้วนะผมผิดกันหมดเลยนะผมสรุปก็คือมาเป็นหนวดดำนี่มันก็จะเรียกว่าโชคดีกว่าเดิมไหมก็ไม่รู้นะผมแต่คือแบบยังไงก็ต้องแชงคูเท่านั้นนะผมจับตาดูได้เลยผมวันที่ 24 นี้นะผมมาดูไปพร้อมกันนะผมโอเคครับใครมีเขาอย่างไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ